แต่ความขัดแย้งเนี่ย มันเกิดอาจจะเป็นเมืองพุทธหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ทุกประเทศ นะครับในโลกเนี่ยฮะ ที่นับถือทุกศาสนาแม้ในโลกที่นับถืออิสลามซึ่งเขาเคร่งครัดมากนะครับเรื่องการพนัน เขาก็ยังให้มีการ เล่นการพนันหรือคาสิโนที่ถูกต้องนะครับเพื่อจัดระเบียบเท่านั้นเองครับสิ่งสำคัญของเราก็คือว่า เราจะ พิจารณาว่ามันดีหรือไม่ดีอย่างที่พูดเนี่ยโดยการตัดสินประชาชนเนี่ย ผมจะสรุปสั้นๆนิดนึงก่อนที่อาจจะมีบางท่านนะครับได้อยากจะพูดสักนิดนึงก็คือว่า ปัญหาของ เรื่องรายรับของรัฐบาลเนี่ย เราพูดมาแล้วครับแต่ผมจะพูดว่า บางท่านบอกว่าคาสิโนเนี่ย ไม่ใช่เป็นรายได้หลัก ที่เป็นรายได้ที่ชัดเจน นะครับ เพียงแต่ว่าเงินเนี่ยก็หมุนเวียนกันระหว่างนักเล่นการพนัน มีส่วนที่ได้ที่เสีย แต่จริงๆแล้วการเข้าไปเนี่ยครับทุกประเทศที่เขาจัดการเนี่ย มันเป็นเพราะเงินส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะเข้ารัฐนะครับมันอยู่ที่การบริหารจัดการ ประเทศทั้งหลายที่ตัดสินใจเปิด คาสิโนและประสบผลสำเร็จเนี่ยครับ ก็เป็นเพราะว่าเขามองว่า ไม่ต้องการให้เงินจากนักท่องเที่ยวเนี่ยไหลออกไป นะครับเปล่าๆโดยไม่ได้ประโยชน์ คือในชั้นแรกของเราเนี่ยเรายังมองไม่ได้มองถึงคนไทยนะครับไม่ได้การเงินไหลออกครับอาจจะมีตัวเลขเข้าๆอยู่ก็จริงอยู่ว่า ทุกวันเนี่ยครับ ถ้าเรามองถึงการ ไม่ให้เงินไหลออกนอกประเทศจากคนไทยด้วยกันเรายังไม่ได้มองจุดนั้นแต่ผมอยากจะให้ตัวเลขนิดนึงว่า นะครับรอบๆบ้านเราเนี่ยมีบ่อนคาสิโนอยู่ถึง22แห่ง มีคนเข้าไปเล่นแห่งละ700ถึง 1,000 คนต่อวัน นะครับถ้าคำนวณจากบ่อนตามแนวชายแดน กัมพูชาลาว10แห่งเนี่ย ก็จะมีคนเล่นวันละ 10,000 คน ผมเองสมัยที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย เคยเป็นคณะกรรมาธิการสามัญกิจการชายแดนนะครับทราบเรื่องพวกนี้ดีอยู่เหมือนกันนะครับ แนวชายแดนเฉพาะกัมพูชาเนี่ยครับ10แห่งเนี่ยมีคนเล่นวันละ 10,000 คน วงเงินวันละประมาณ 50,000 บาท แล้วก็หมุนเวียนตกอยู่ในบ่อนประมาณ500ล้านบาทถูกครับอย่างที่ผมเรียนว่าเงินอาจจะย้ายจากคนหนึ่งไปสู่คนหนึ่งนะครับแต่ว่าการเล่นพนันเนี่ยถ้าเราไม่มองถึง คนไทยเราเองซึ่งจะต้องเอาเงินไปเสียนะครับแม้คนต่างชาติที่เข้าไปเล่นเนี่ย โอกาสของการได้เนี่ย ใน10คนเนี่ยครับมีคนได้ 2-3 คนเท่านั้นแต่เงินเหล่านี้ครับมันไปตก อยู่ในสถานที่ที่เป็นคาสิโนทั้งหมดนะครับ จากการประเมินตัวเลขเนี่ย 3-4 ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ เราจะมีบ่อนคาสิโนเพิ่มขึ้นรอบๆประเทศเราเนี่ยไม่ต่ำกว่า 30 แห่ง
เป็นเพียงบางส่วนที่พวกเราคิด ปฏิรูปประเทศในเรื่องของด้านเศรษฐกิจ เราคิดว่าสิ่งที่เราคิดอยู่นี้ พูดตรงๆก็คือว่า เรื่องการเปิดคาสิโน ผู้สื่อข่าวเองหรือประชาชนเองนั้นเห็นอยู่แล้วว่า เรื่องนี้เคยเกิดขึ้นเมื่อยุครัฐบาลก่อนๆตั้งแต่ปี 4546 เคยศึกษาเรื่องนี้มาแล้วแต่ปรากฏว่ารัฐบาลยุคนั้นได้ล้มไปก่อน และเกิดรัฐบาลใหม่ขึ้นมา ต้องยอมรับความเป็นจริงครับว่า คนไทย ส่วนใหญ่เกิดขึ้นมา รู้จักเรื่องของการพนัน ถามว่าการขายลอตเตอรี่เป็นการพนันไหม การเล่นไก่ชนการเล่นมวยเป็นการพนันไหมเป็นการพนันโดยทั้งสิ้น เราเลิกเถอะครับเลิกคำว่าดัดจริต บางคน เรามาทำประเทศเราให้เดินหน้าณปัจจุบันต้องยอมรับความจริงว่าการปฏิรูปประเทศณปัจจุบันเนี่ยของรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยเขาเดินหน้า เขาทำงานอย่างจริงจัง ติดขัดเรื่องเดียว นั่นคือเรื่องเศรษฐกิจ พวกเราสปช.เองกลุ่มเรานี้ เราคิดแล้วครับว่าเศรษฐกิจที่จะดีได้ เราต้องดึงเอาเงินที่อยู่นอกระบบ หรือเงินสีเทาขึ้นมาข้างบน ปัจจุบันนี้ของยากหมากแพง ทุกคนเก็บเงินไว้ ไม่กล้าใช้จ่ายเงิน หลายคนครับ ที่ออกไปเล่นการพนัน ฮ่องกงมาเก๊าสิงคโปร์ มาเลเซียหรือประเทศใกล้เคียง เราจะเห็นว่านักเล่นทั้งหมดนะ ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยครับ ประมาณ 80% คือคนไทย การเปิดคาสิโนนั้นไม่ใช่เรื่องเสียหาย เป็นเรื่องที่ดี ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดี เป็นการจัดเก็บรายได้เข้ารัฐ เมื่อกี้ท่านประธานกลุ่มก็ได้พูดแล้วว่า รายได้ของคาสิโนแต่ละประเทศนั้นเป็นอย่างไร โดยเฉพาะมาเก๊าหรือฮ่องกงที่พวกเรารู้กัน รายได้หลักของเขาคือมาจากบ่อนคาสิโน ตรงนี้ต่างหากครับ เราจะนำรายได้เหล่านี้มาพัฒนาประเทศ เขาเรียกว่าการดึงภาษีบาปมาเป็นภาษีบุญ มาช่วยเหลือคนจน มาช่วยเหลือส่งเสริมพระพุทธศาสนา มาช่วยเหลือคนพิการมาช่วยเหลือการศึกษา ท่านว่าดีไหมครับ
สปช.
12 คน 12 ท่าน ที่แถลงข่าววันนี้ ได้ปรึกษาหารือกันถึงปัญหาของประเทศ ปัญหาหนึ่ง ที่มีความสำคัญนั่นคือ ปัญหาที่ นักพนันในบ้านเรา หอบเอาเงิน ไปทิ้งขว้าง ในบ่อนคาสิโน ประเทศรอบบ้านเราหรือแม้ว่าจะอยู่ไกลแสนไกลก็ดันด้นขึ้นเครื่องบินไปเล่นนะฮะสปช.12 คนได้นั่งประชุมปรึกษาหารือกัน มีความเห็นพ้องต้องกันว่า ถึงเวลา ที่ประเทศไทย จะเปิดให้ เอกชน เข้ามารับสัมปทานหรือทำสัญญากับรัฐ เปิดคาสิโนขึ้นในประเทศไทย เพื่อรองรับนักท่องเที่ยว ที่นิยมการเสี่ยงโชคเล่นพนัน ที่เรียกว่าคาสิโนเนี่ยในประเทศไทย เสียทีอย่างไรก็ดีการดำเนินการของกลุ่มสปช. 12 คนนี้ จะได้นำเรียนท่านประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติ ว่าสมควรที่จะตั้งคณะ กรรมการขึ้นมาศึกษา ชุดหนึ่ง ถึงผลกระทบผลดีผลเสียในมิติต่างๆเพื่อที่จะได้ดำเนินการกันต่อไป นั่นคือการเสนอต่อรัฐบาล ในกรณีถ้าเห็นว่าผลดี มีมากกว่าผลเสียนะฮะ อย่างไรก็ดีไม่ว่าท่านประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติ ท่านจะมีความเห็นอย่างไรก็ตามสปช. 12 ท่าน ที่ปรากฏตัวณขณะนี้ จะ ศึกษาจะดำเนินการกันต่อไป นะฮะเพราะว่าเวลาของสปช.นั้น เหลืออีกแค่เพียง2 เดือนเศษ นะฮะอย่างไรดีก็ทราบว่าทางรัฐบาลเองก็คงจะต้อง พิจารณาหลายด้านด้วยกันนะฮะ ก็ เรียนพวกเราว่า AEC ปลายปีนี้จะเริ่มต้นแล้ว ชาวต่างประเทศจะเดินทางเข้ามาเป็นจำนวนมากเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่ รอไม่ได้ ในฐานะที่สปช.เข้ามาศึกษาแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาสำคัญของบ้านเมือง ก็จึงหยิบเอาเรื่องนี้ขึ้นมาปรึกษาหารือกัน